ถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ โดยพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายค่ะ ซึ่งเป็นรายที่อยู่ในการควบคุมของเชียงใหม่นะคะทำให้ขณะนี้มีผู้ป่วยรวมแล้ว ห้า รายค่ะ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้แถลงว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกหนึ่งราย เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบหก ปี ทำงานที่สถานบันเทิงในท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา เดินทางเข้าประเทศทางพรมแดนธรรมชาติ พร้อมกับผู้ป่วยเดิมค่ะ โดยผลจากการสอบสวนโรคก็ไม่พบผู้สัมผัสเพิ่มเติมสำหรับผู้สัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายที่ สี่สิบห้า ก็ไม่พบผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูง มีแต่ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำจำนวน ห้า ราย ซึ่งก็ได้เก็บ ส่งตรวจนะคะในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ขณะที่ ห้า รายก็ได้กักตัวเพื่อสังเกตอาการที่บ้านพักและอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อในแต่ละพื้นที่ค่ะ
ด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับกล่าวว่าความคืบหน้าของการสอบสวนโรคผู้ป่วยทั้งหมดครับขณะนี้ไม่มีอาการยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องแยกโรคความดันลบโรงพยาบาลนครพิงค์ส่วนการติดตามผู้ป่วยสัมผัสนะครับแยกเป็นสองกรณีครับคือผู้สัมผัสใกล้ชิดความเสี่ยงสูงนะครับจำนวนเจ็ดรายตรวจแล้วจำนวนสามรายผลตรวจเป็นลบทั้งสามรายและผู้ป่วยสัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงต่ำนะครับจำนวนสิบเจ็ดรายโดยทั้งหมดนะครับถูกเก็บสิ่งส่งตรวจเมื่อครบห้าวันหลังสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อในวันที่หกธันวาคมนี้ครับ